สวัสดีภาพ เต็มครับ
สวัสดีครับผมผู้ไทคํา Adventure นะครับประมาณเจ็ดเดือนแล้วนะครับที่ผมบ่ได้ออกเดินทางมื้อนี้เป็นอีกมื้อหนึงนะครับที่ผมจะออกเดินทางไปเส้นทางการเดินทางของผมมื้อนี้ผมจะเดินทางไปที่จังหวัดอุดรธานีก่อนโดยรถโดยสารนะครับแต่ตอนนี้ผมกำลังรอรถโดยสารอยู่ กะดีใจหลายครับดนดนดนมากๆรายเดือนมากๆเลยที่ผมบ่ได้เดินทางนะฮะผมก็เลยแพ็คกระเป๋าไปนะครับอาจจะนอนนอนสักสองคืนนะครับ แต่จะเป็นการนอน มองใดนั้นผมก็ยังบ่ฮู้เพราะเส้นทางการเดินทางของผมนี้มัน no plan มันบ่มี plan นะครับผมต้องไปเอ่อหาเอาข้างหน้า เดี๋ยวติดตามเส้นทางการเดินทางของผมนะครับผมกำลังรอรถบัสอยู่นะครับยังมาบ่ฮอดครับ อำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนคร มาแล้วครับรถบัสมาแล้วครับ ไปเดินทางครับผม ในรอบ เจ็ดแปด เดือนเวลาเจ็ดเดือนนะครับการที่ผมจะได้ไป Adventure โอ้รถบัสมาแล้วครับ อุดรธานีคำตากล้าสวัสดีครับไปอุดรอยู่ไหมไปอ้าวโอเค <laughs> โอ้ยมือนี้เดี๋ยวมาเป็นกระเป๋ารถให้เด้อลูกพี่เด้อ อ่าถ้าผู้ใดงามๆขึ้นฟรีมันวะ <laughs> เอาครับติดตามเส้นทางการเดินทางไปพร้อมกับผมครับตอนนี้ไปแล้วครับรถบัส ตอนนี้ยังอยู่ที่อำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครอยู่ครับ โอ้คลาสสิกขนาดเลยรถครับนี่แหละครับเพื่อนว่ารถ รถในตำนานนะครับรถในตำนานรถคันนี้ขี่มาตั้งแต่สมัยผมยังเป็นเด็กน้อยอยู่ครับ นี่ก็คือโซเฟอร์ตีนพีครับในอดีตแต่ทรงนี้ตีนโบพีละ <laughs> ไอตอกแรกครับ เราต้องจอดบริเวณคิวรถนะครับคิวรถอำเภอบ้านม่วงซีอยู่มองนี้เนาะ อ่าเดี๋ยวผมเป็นแอดรถมือนี้ อ่าอุดรครับอุดรขึ้นเลยครับขึ้นเลย ครับอุดรธานีอุดรธานี อุดรธานีคำตากล้านะครับสิเลียนผ่านคำชะโนดนำเพราะว่าต้องเข้าบัดดุงนะฮะ ไปอีวะครับ ไปอีวะเอาขึ้นขึ้นมามา เบิดแล้วเนาะ เอา ไปมานี่ เออผม เดี๋ยวค่อยเก็บเงินเนาะเราค่อยเก็บเงินเนาะไปอุดรป่ะครับ อ่ะเดี๋ยวทายยังไงเด้อ ไปใส่ผู้สาวไปใส่ ไปอุดรเนาะโอ้ยทางเดียวกัน อุดรสองคนครับ อ๋อแล้วมีตัวเรา โอเคโอเค อันนี้อันนี้จ่ายเลยเนาะ จ่ายเลยบ่บ้านเราอ๋อบ้านเรา
เก้าเก้าบาท
เศร้าบาทครับบ้านเราเศร้าบาท
แก๊สนัว
โอเคเนาะพ่อเนาะ <laughs> บ้านเราเศร้าบาท อ่ะ มือไม่ฝึกหัดเป็นกระเป๋ารถบัสครับหรือว่าอีกเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นแอดรถครับแอดรถบัสสายอุดรแต่ก็ผมเป็นสายสกลแต่นี่ย้ายมาเป็นสายอุดรครับ กับพ่อที่จะฮู้แล้วครับว่าเป็นอย่างรถบัสที่ขี่ไว ขี่ไวเป็นปักสวงนะครับเพราะว่าบางเทื่อนี้ เข้าบุท่านเนาะเข้าบุท่านกับปั๊บเป็นนาทีละสามร้อยถึงห้าร้อยบาทเลยนะครับ สามร้อยถึงห้า ห้าร้อยบาทต่อนาทีถ้าคุณเข้าไปบริเวณวินบุท่านนะครับ แต่ตรงนี้ก็ท่านอยู่เนาะ ควบคุมเวลาเรียบร้อยแล้ว อ่าเดี๋ยวมีผู้โดยสารขึ้นครับผมไปใส่ครับ ฮะ บ้านดาน อ่ะ สิบบาทเนาะ อ่ะน้องเมฆกันปะทางหน่อยเด้อ โอ้โหเบิ่งพื้นที่ครับพื้นที่ข้างหลังนี้แบบกว้างขวางมากครับนี่อันไหนที่เคยนั่งนะครับรถ ประจำทางนะครับ สายตั้งจังหวัดก็อยู่ได้บรรยากาศประมาณนี้แหละครับ ป้าเดี๋ยวผมต้องไปประจำตำแหน่งก่อนนะฮะเดี๋ยวจะมีคนขึ้นมาเรื่อยๆ บ้านเราบ้านเรา ว่าเจ้าหอบตะกร้าขายอย่างมากน่ะยาย
ขายข้าวเม่าไข่นกกระทา
ขายข้าวเม่าไข่นกกระทาเบิดแล้วบ่
เบิดแล้ว
โอ้มาคู่มือเห็นวะ ต้องไปขายตลาดเนาะตะขายตลาด ตลาดบ้านม่วง บ้านเราบ้านเรา โอเคครับขอบคุณหลายๆ ไป ช่วงนี้เป็นช่วงเที่ยงกับบ่ค่อยสิมีคนซ้ำใดนะครับ แต่ด้านหน้านี้ตรงไปจะเป็นทางเข้าคำชะโนดเบิ่งดูสิมีคนบ่ ปกติแล้วอ้ายเพิ่นก็บอกว่าบ่มีคนเนาะช่วงเที่ยงๆเนาะ อาชิมีกับพุ่นละสวงเสากับสวงตอนแรกเด็กน้อยเลิกเลี่ยนเขาเมื่อบ้านนะครับ ป้ายด้านหน้าครับป้ายคำชะโนดนะครับท่านใดที่เดินทางมาที่คำชะโนดก็จะต้องมา นี่แหละครับทางเข้าครับด้านหน้าผมนะครับเบิ้งดูว่าชิมีผู้โดยสารบ่ นี่ครับนี่คืออันบัตรตอกครับต้องคล้ายๆกับบัตรตอกนั่นแหละอ่าเดี๋ยวผมต้องลงไปปั๊มบัตรตอกก่อนยี่มองซาร่านี่บ่
อ๋อนั่นมองทำล้อนั่นเห็นว่าจะมีตู้น่ะ
สามล้อมีตู้สามล้อโอ้เจอแล้วเจอแล้ว ครับอ่าไปไปปั๊มเวลาก่อนครับปั๊มเวลาก่อน ฮ่าฮ่าฮ่า เจอแล้วเจอแล้ว ฮึบ ตอกบัตรนั่นแหละครับ ฮึบโอ้ยคมชัดแจ๋วเลยเอาไป อันนี้ทางเข้าคำชะโนดครับเนี่ย เอาไป ครับเรียบร้อยครับนี่นะแมนบอย
แม่น
อ่าโอเคสีน้ำเงินสีน้ำเงิน ถ้าบ่ปั๊มนี่ก็โอ้เมดหลายพันอยู่ได้เนี่ย <laughs> อ่าเดินทางต่อครับเส้นทางต่อไปเดินไปที่เดินทางไปที่เอ่อ อำเภอบ้านดุงนะครับท่านจะเห็นเกลือนี่ครับข้างทางนี่ขายเกลือเกลือทั้งนั้นเลยนะครับนี่เกลือ ฮะเกลือครับนี่เกลือ ขายบ่แพงครับ ถุงละห้าสิบบาทนี่ถุงบ้าบใหญ่หนึ่งนะ ครับสถานีต่อไปบ้านดุงครับบ้านดุง นี่ต้องไปประทับ ไปสแตมป์มีเธอหนึ่งนะครับ ผู้โดยสารนะผู้โดยสารกับบ่ค่อยหลายครับบ้านดุงเด้อครับบ้านดุงเด้อ พักสิบนาทีครับพักสิบนาที นี่แหละครับสถานีขนส่งผู้โดยสารบ้านดุงนะครับท่านใดที่เดินทางไปอุดรธานีครับอุดรอุดรครับ อ่าขึ้นเลยครับขึ้นเลยครับ จะจอดอยู่สิบนาทีครับ โอ้กันหลายเติบเนาะนี่โอ้ยหลายได้นี่ ได้ลูกค้าหลายเลยนะครับ อ่าขึ้นเลยครับผม ที่ผมนั่งมานี่รถสองเก้าหกสายสิบแปดนะครับสายสิบแปด อ่าเดี๋ยวสแตมป์ไว้
บ่ได้ปั๊ม
บ่ได้ปั๊มเนาะโอ้ไปปั๊มทางนอกเลยเนาะ โอเคโอเค อ๋อผู้โดยสารเต็ม
สามสิบห้าบาทให้บักดีลงกัน
ฮะโอเคโอเค
เบอร์ซี่แล้วเบอร์ซี่เขาเนี่ย
คนไหนที่สิ เอ่อเข้าห้องน้ำห้องท้ากะสามารถเข้าได้เลยเด้อ ป้ายต่อไปก็จะเดินทางไปที่เอ่อ น้องเม็กครับน้องเม็ก ตอนนี้อยู่ที่อำเภอบ้านดุงนะฮะ
ตาตุ๊กตุ๊ก
อ๋อตาครับสามล้ออยู่นี่
ครับครับ
โอ้ครับตุ๊กตุ๊กเลยนะ
ครับครับตุ๊กตุ๊ก
อู้ตุ๊กตุ๊ก ตุ๊กตุ๊ก ที่โดยสารกว้างมาก ดีป่ะครับวันนี้ช่วงนี้ดีป่ะ
เมื่อนี้ได้เงิน
ได้เงินหลายป่ะ
ร้อย ร้อยยี่สิบเมื่อนี้
ร้อยยี่สิบ
ครับ
ปกติเดี๋ยวปกติแบบสงบุมบูมเทศกาล
เทศกาลกับพันกว่าแล้วครับ
โอ้มันต้องยังสันเนาะมันต้องประมาณพันเนาะมันถึงจะคุ้มเฮา
ครับเมื่อนี้
คือกัน นั่งรถบัสมากอะ มีแต่เบาะ <laughs> ใครแน่แต่เออมือนี้เลยคนหลายนะยังน้อยเนาะคนหลายเต็มเลย
รถเที่ยว
รถเซี่ยวป่าแท้งรถป่าแท้งเวลามันปะ ป่าเดินทางต่อครับบัดนี้ เสียงแต่นี่สิเป็นเอกลักษณ์ครับท่านใดที่เคยขึ้นรถบัสนะครับแป๊กๆนี่นะครับ อุ้ยบานใหญ่ขนาดเลยเนาะบานดุงนี่ น่าจะเวลาอยู่ประมาณอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงหรือว่าห้าสิบนาทีละประมาณนี้ครับ ฮะเดินทางต่อครับ เดี๋ยวจะต้องมีจุดเอ่อเข้าไปสแตมป์ก่อนครับ
อ่ะต้นจำปานี่ไป
อ๋อ
ข้างในน่ะย่างเข้าไปเออข้างหน้านี่ล่ะข้างหน้านี่
ข้างในเนาะย่างเข้าไปก็ได้เนาะ โอเค อ๋อเจอแล้วอ้าวสแตมป์ครับสแตมป์ออกจากบันดุงมาแป๊บหนึ่ง ก็ต้องมาลงเวลา ถ้าบ่ลงเวลากะห้วย เอาลงมองไหนล่ะเอานี้เนาะ ฮะ เอา เฮ้บ บ่ค่อยสี่บ่ออีหลี แต่มันก็เห็นพอล่างๆอยู่เอาโอเคต้องได้เปลี่ยนหมึกมองปรับมองนี้มาเปลี่ยนหมึกเด้อมองปรับมองนี้ เอาเบิ่งด้วย
เออบ่เป็นหยังข้อยก็
ทั้งทึ่งทั้งทึ่ง ครับผู้โดยสารขึ้นเรื่อยๆครับ ข้างในเลยครับ ข้างในเลยเด้อ ขอตั๋วหน่อยครับท่านใดมีตั๋วก่อน ไปลงใส่นออันนี้ อันนี้มีตั๋วเนาะจะคนครับ ก็โอ้รับกันเนาะ ชูแวบ ขอบคุณครับ ขอตั๋วหน่อยครับ อ๋อนี้ลงลงใส่ครับ ฮะ อุดรเนาะอุดรเท่าไหร่ไอ้
สี่สิบห้า
อ๋อสี่สิบห้าบาท นะครับขอบคุณครับ เก็บตั๋วโอ้เอาได้ได้แล้วได้แล้ว ตั๋วหน่อยครับลงใส่ครับ อ๋อมีตั๋วแล้วมันปะ โอเคขอตั๋วหน่อยครับ ปึ๊บ ขอบคุณมากครับโอ้ ของตา อ๋อของของเจ้าบ่โอเค ของตาของตาเคี้ยวกับไผ่ อันนี้มีตั๋วแล้วมั้ยครับ อุดรเนาะ ปึ๊บขอบคุณครับ สองคนบ่ โอเค อุดรเนาะ เดี๋ยวเด้อ ปึ๊บอุ้ยขอบคุณมากครับ อู้ของเจ้าบ่นี่นะลายแท้ <laughs> อันนี้บ่ไปยังไปเที่ยว เฮิรนอยู่หุ่นบ่ เฮิรนอยู่อุดรบ่ ฮะ ไปบ้านอยู่ไหนกรุงเทพ สุรินทร์ ไปตอนรถบัสสุรินทร์โอเคเดินทางปลอดภัยนะครับ เบิร์ดละเนาะมีผู้ใดยังบ่จ่ายแน่เนาะจ่ายเบิร์ดละเนาะ โอเคครับเรียบร้อยประสบความสำเร็จในการเก็บตั๋วครับอ้าวลูกพี่
อยู่
<laughs> ครบครับครบ
เลยลัดมามาเข้าอยู่หั่น
ค่อนข้างจะงงๆแน่น้อยแต่กระบุมีปัญหาครับผ่านพ้นไปด้วยดีค่อยๆเก็บตั้งสตินิดนึง
อ๋อบ่ได้ บ่ได้มานี่ล่ะบ่ได้สนใจเอาแกมันมา
ไปเส้นทางการเดินทางต่อไปนะครับหนองเม็กหนองหานอุดรธานี ติดตามเส้นทางการเดินทางบนรถบัสสายบ้านม่วงอุดร
เพราะคือที่บ้านม่วง
คำตะกร้าอุดรเบอร์สิบแปดครับ อุดรอุดรอุดรครับอุดรครับ อ่าเดี๋ยวเขาขึ้นเองครับอันนี้สวัสดีครับลงใส่ครับผม อุดรคนละสี่สิบห้าครับ ครับ นี่ก็ได้ครับเลือกเลือกกันเลยครับ ลงใส่ครับ หน้าบิ๊กซีสี่สิบบาทครับ สวัสดีครับลงใส่ครับ นะ อุดรสามสิบห้าบาท โอ้ยไอ้ ปั๊มมองสุดท้ายครับ ปั๊มเวลามองสุดท้ายอายเพิ่นว่าแง่เข้าไปเลย เอาบ่เห็นเนาะ เอ้า โอเค ได้ผ่าน <laughs> เรียบร้อยครับต่อไปก็ยิ่งเงาๆเลยรถบัสสายสิบแปดอุดรธานียิ่งเงาไปเลยแม่นบ่อาย อุดรครับอุดร เชิญเลยครับ มีคนขึ้นอยู่ นั่งนี่ก็ได้ครับนั่งใกล้ๆก็ได้ นะโอเคต่อไปเป็นระยะทางเส้นเอ่อไปเข้าอุดรนะครับราคาจะลดลงห้าบาทกันเลย ยี่สิบห้าบาทยี่สิบห้าบาท ขอบคุณครับ อุดรเนาะลงใส่ครับลงลงอุดรเลยเนาะ ลงในใจกลางเมืองเลยวะ <laughs> อ่ะยี่สิบห้าบาทบขสอุดร บิ๊กซีอุดรธานีลง หนึ่งสองสามสี่สามคนสี่คนนะครับ ครับเชิญเลยครับ บิ๊กซีอุดรธานี อาฮออุดรแล้วครับ ขอบใจหลายๆขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับอ้าวไป อ้า ฮ่า นี่ครับอุดรธานีฮอดแล้วครับเดี๋ยวผมจะต้องลงลงก่อนเด้อบัดนี้เดี๋ยวไอ้เลี้ยวไปก่อนก็ได้
เอาลงเลย
เอาลงเลยเนาะโอเคครับขอบคุณหลายครับไอ้ไปกันเด้อบ๊ายบาย
ครับ
โอ้ถึงแล้วครับอุดรครับ อ้าวขอบคุณครับ เบอร์สิบแปดนะครับคือสิบ่ลืมอย่างเนาะเนาะ บ่เป็นอย่างถ้าลืมก็ตามไปเอา ด้านหน้าผมนี่เป็นตลาดนะครับเป็นตลาดเอ่อเซ็นเตอร์พอยต์ ตลาดเซ็นเตอร์พอยต์ผมเคยมา มายางอยู่ ฮะฮอดอุดรแล้วครับ เส้นทางการเดินทางของผมต่อไปนะครับผมจะ ใช้รถไฟผมจะนั่งรถไฟนะครับด้านหน้านู้นเป็นสถานีรถไฟเดี๋ยวสักหน่อยเดี๋ยวผมต้องย้างเลาะแถวนี้บ้างก่อนครับ เดี๋ยวผมสิพาเข้าไป จองตั๋วรถไฟอีกเถอหนึ่งนะครับผมมีแผนที่จะนั่งรถไฟนะครับเดินทางจากอุดรธานีไปที่เมืองเก่าครับอยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวใดเดี๋ยวผมเลาะเบิ่งหาแนวอยู่แนวกินก่อนครับเดี๋ยวผมจะ กินเสร็จแล้วก็จะต้องไปซื้อตั๋วที่สถานีรถไฟอุดรธานีนะฮะ มาแล้วครับขนมจีนตายายถ้ามาที่อุดรก็ต้องมากินร้านนี้แหละฮะอยู่อยู่ดีเท้าเนาะ อ๋อเทนตลาดเซ็นเตอร์พอยต์นะครับนี่ครับเธอก่อนผมก็มากินอยู่นี่แหละแซ่บๆครับ อันนี้มี อันนี้ยังเนี่ย
แกงไตปลาค่ะ
แกงไตปลาอันนี้
ค่ะมีกะทินะคะ
มีกะทิ
แกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวาน
แกงไก่นะคะ
แต่ผมเห็น
อันนี้น้ำยากะทิตีนไก่ค่ะ
ผมเห็น น้ำยากะทิตีนไก่นี่น่ากินอันนั้นน้ำยาป่านะ
ค่ะ น้ำยาลาวน้ำยาป่าค่ะ
เอาตัวนี้ดีกว่า
เอาตัวนี้นะคะกะทิตีนไก่เนาะ
เอาตัวนี้ กะทิตีนไก่ครับเข้า เข้าเที่ยงผม <laughs> เข้าเที่ยงผมครับนี่พี่พี่อย่างเออผมลืมซื้อละ
พี่หนูพี่หนู
พี่หนูพี่หนูเธอก่อนผมก็มากินร้านพี่หนูนี่แหละนะครับจะพี่เพิ่นเป็นแบบ โอ้ราชาราชาราชาขนมจีนเลยครับเบิ้งเขาเลยครับนี่ มาอุดรนะครับมาแวะได้เลยนะฮะ
มานี่ต้องมากินตีนไก่ที่ร้านค่ะ
อ่านี่ครับ
ตีนไก่อร่อยอร่อยเลยนะคะ
ตีนไก่ เปื่อยๆเลยนะบ่
ค่ะ
เปื่อยๆเลยเนาะ
เนื้อเด้งๆเลยนะคะ
<laughs> ครับ ครับ
เดี๋ยวจะจัดผัก
โอ
ค่ะพี่เติมได้เลย
้คัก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 โอ้มีพักนะบ่ครับ
ค่ะพี่เติมได้เลยนะคะตักเพิ่มได้เลยค่ะ
โอ้เติมเติมได้เลยเนาะ อยู่นี่นะครับพักบุฟเฟ่ต์บ่อยบุฟเฟ่ต์เลยเนาะ
กินจนห่านพิษหมดละ
แล้วก็มี มีติ ตีนไก่นี่ผมจะลองชิมเบิ่งนะครับเป็นเป็นบุฟเฟ่ต์นะครับเป็นบุฟเฟ่ต์แล้วก็เลือก เติมได้นะครับท่านใดที่มักกินพักแนวใดก็สามารถที่จะเติมเติมพักได้นะฮะแค่นี้ก็คักแล้วนะครับแต่ผมมักกินตัวนี้ครับนี่เอาเติมมาได้เด้อนี่ มาอุดรนะครับต้องมากินร้านนี้เด้อ อยู่เซ็นเตอร์พอยต์เนาะเซ็นเตอร์พอยต์อุดรตลาดเซ็นเตอร์พอยต์มีร้านเดียวครับร้าน น้ำน้ำจีนตายายน้ำจีนตายายนะฮะนี่ผมมักกินตัวนี้แหละ ไอ้ซ้ำนี้แหละ ครับโอ้ขอบคุณครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตนั่งกินก่อนครับ ขนมจีนตายายนะฮะโอ้เบิ่งครับ ชิมมันก่อนเด้อ ชิมมาก่อน กะทิตีนไก่ครับน้ำยากะทิตีนไก่ รสชาติจัดรสชาติเข้มข้นครับเข้มข้น ลูกชิ้นนี่ อืม โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตกินก่อนนะครับกินเสร็จแล้วผมก็ต้อง เดินทางไปที่ สถานีรถไฟจังหวัดอุดรธานีเพื่อที่จะซื้อตั๋วเดินทางไปที่จังหวัดอยุธยาต่อไปนะครับขออยากกินก่อนครับ